เพลงก็
ครับผม
เพลงเข้ากับบรรยากาศมากนะคะสวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีมิตรรักแฟนกิ๊กทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะผม
สวัสดีพี่ๆนะคะ มาแล้วค่ะ
ความเผือกนี้อะเนาะคือพอแบบทำอะไรได้เนาะเราก็ต้องใช้เงินแก้ปัญหาในแบบการอยากรู้อยากเห็นขอเสียงคนอยากรู้อยากเห็นหน่อยแล้ว ใครที่เกิดมาใครรู้จักคู่นี้หรือไม่รู้จักคู่นี้ก็ตามบอกเลยว่าความเผือกนี้คนดังยังต้องอยากเผือกนะ
เนี่ย
ไอ้ เขินว่ะ เขินว่ะ
สวัสดีนะคะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วกดแชร์เลยค่ะ
โอ้โห เขาบอกว่าเชียร์เชียร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาบอกชอบคู่นี้ มานี่โอ้โห FC
สวัสดีค่ะ
FC รักมากว้าวตอนนี้คือบอกเลยว่า
ไม่ถึงหมื่นคนเราไม่พูดนะ
เรา เอาเราเงียบเราเงียบเงียบก่อนนะคะเงียบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีขอบคุณนะคะ พิวตี้สวัสดีค่ะสวัสดีมิตรรักแฟนกิ๊กทุกท่านเลยนะคะ
แชร์เร็วมากอะ 300
สวัสดีครับ
ใช
แชร์แล้วอะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พวกเขาในเด้อค่ะพวก
สวัสดีแก๊งแพนด้าทุกๆคนด้วยนะครับผม
แก๊งแพนด้ามาหรือยังคะ
ช่วยกันทำมากินหน่อยช่วยกันแชร์หน่อย
ทำไมต้องเป็นแก๊งแพนด้า
แก๊งแพนที่มาเราดิ
ที่มาก็คือ
คืออะไรอะ
วันนั้นที่เรางอน
แบบว่าผม งอนกันแล้วก็แบบเขาไม่ได้นอนไงเขา
อ่า
คือแบบว่าจะรอว่าง้อได้หรือยังคือวันนั้นมีปัญหาแล้วงอนหนูงอนแล้วทีเนี้ย
รอในกลุ่มอยู่
เดี๋ยวก่อนใช้คำว่าง้อเนี่ยคือเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
นี่
นี่
อะไรอะ อะไรอะ
ตอนนี้ยังไม่เป็นแต่ผมอยากเป็นอยู่
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่อยู่ข้างหลังกล้องเลยตายแล้วนะตอนนี้ตายแล้วกูอยากจะย้อนกลับไปใหม่อ่ะอยากจะย้อนกลับไปจิ้นกับไอ้ไว้ใหม่ๆอ่ะ มันสยิวกิ้วมากเลยทันไหมลูกเพจทันไหม
มาแล้วครับมาแล้วค่ะ
แล้วแพนด้าไงต่อนะ
แล้วทีนี้ หนูงอนแล้วทีนี้ทุกคนก็แบบติดตามแล้วพวกหนูหายไปทั้งสองคนเลย
เออ ค่ะ
FC ก็แบบจับกลุ่มกันนอนไม่หลับสรุปสองคนที่หายไปไหนก็อดหลับอดนอนไป2 คืน
อ่า
คือแบบขอบตาแต่ละคนนี่ตอนไหนมันจะลงคู่ตอนไหนมันจะไลฟ์คู่คือทุกคนรอ
จริงปะ
ใช่นี่คือเรื่องจริงแล้วทีนี้เขาก็เลยตั้งเป็นแก๊งแพนด้าเพราะทุกคนไม่ได้นอน
เออ
ขอบตาดำ
คือทุกคนรอเผือกจนกลายเป็นแก๊งแพนด้า
ใช่ทุกคน ถูกต้อง
โอ้โห
ปังมาก
ฟังไม่ไหว
รอ
จริงๆ
รอ
ฮะ
เข้าแก๊ง
คือเรื่องของเรื่องอะได้พี่ก็เป็นคนเผือกคนหนึ่งพี่ก็เลยจัดน้องมาเลยก็เลยนอกจากแบบจัดมาปุ๊บมีโอมากาเสะให้กิน
ค่ะ โอ
เนี่ยครับผมไม่รู้เลยว่ามันกินยังไงครับ
้ มันกินยังไงอ่ะ
นี่ครั้งแรกเลยใช่ไหม
เคยกินไหม
ครั้งแรกครั้งไม่เคยไม่เคยไม่เคย
พี่ก็ไม่เคยเหมือนกันแหละ
ใช่ไหมไม่เคยเลย
จริงปะเนี่ย
บ่เคยเลยจริงๆค่ะจริงๆไม่เอาไม่เอา
เอาไหมเอาไหมพี่ตามมากิน
แล้วเนเงินเคยกินโอมากาเสะไหม
ตามมากิน ไม่เคยครับ
น้องเบียร์เคยกินไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคย
จริงปะเนี่ยครั้งแรกเลยปะ
จริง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 ครั้งแรก
ผมกินแต่นู่นครับกินแต่ไข่มดแดง
เอ้
อุ้ย
ย
เดี๋ยวก่อนคนเรามีไข่มดแดงด้วยเหรอ
อันนี้มันอยู่อีสานนะเออ
บ้านผมก็มี
เอาจริงเหรอเออว่ะไข่มดแดงมี
เหรอ
ผมชอบไปแย่
ทั่วประเทศเนาะ
แย่อะไร
ไข่มดแดง
นี่ สองคนกันเล่นนะคะพี่น้อง สวัสดี14อีกครั้งนะคะล่าสุดมีคนบอกเหมือน14ครั้งสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
อ่ะทีนี้แบบว่า
สวัสดี20,000คนนะครับผม
มีคนบอกว่าสมกันอย่างยิ่งอ่ะใครทีมเบียร์ใครทีมเนเงินนะคะจัดมา
นี่กระดิ่งก็มา
กระดิ่งน่ารักเลยนะ
แต่ว่าหนูกับพี่เนจะเจอกันจะอยู่ด้วยกันจะแบบต่อยกันประจำนะ
ทำไมอ่ะ
มวยแบบ
ผมมันสายโหดครับ
จริงปะคือเอางี้คือพี่อยากเผือกมากไอ้ที่เราจิ้นกันอ่ะครั้งแรกที่ได้เจอคือในเพลงใช่ไหม MV เลยใช่ปะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เรา
ครั้งแรกหนูอ่ะแรกๆเลยหนูไปคอมเมนต์ใน TikTok พี่เนว่า
ค่ะ
สู้ๆนะคะพี่เนวันนั้นพี่เนเศร้าไงหนูก็เลยให้กำลังใจ
ชอบพี่ก็บอกเขาไป
นี่ เฮ้ยเฮ้ยกูอยากจะมี feel นี้ว่ะ
มันต้องมีแบบเสียงแบบชิ่งแบบ
เออกูอยากจะมี feel นี้ว่ะเสียง sound effect ต้องมานะว่า
เออ
sound effect ใส่ sound effect เออมี sound effect ด้วยนะ
โอ้
โอ้ยอันนี้คือแบบว่าดูดิ
โหในสองสไตล์เกือบ 25,000 แล้ว
ใช่
ฝั่งนี้ก็ 23,000 คนนะคะโอ้สวัสดีนะคะ
อยากเห็น 50,000 คนน่ะอยากเห็น 50,000 คนน่ะ ในแก๊งแพนด้าเนี่ยแก๊งเขาจะมีบ้านใช่ไหม
มีบ้านเดี๋ยวให้พี่ๆ FC แชร์เข้าในกลุ่มบ้านแล้วเรียกแก๊งแพนด้ามาหน่อยค่ะ
จริงป่ะ
คือพลังเรามันเป็นพลังบวกคือเรียกมาช่วยกันทำมาหากินช่วยกัน ตอนนี้เขาทำมาหากินอยู่นะคะพี่ๆมาค่ะมาเลยนะคะ
เรียกมาครับมาช่วยกันให้ผมจีบครูเบียร์ติด
อุ้ย
เฮ้ย
เนี่ยไม่ไอ้ยิงมีอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนคือตอนเนี้ยเบียร์ยังไม่ได้เป็นแฟนกับนี่
ยังค่ะยัง
ผมไม่ได้เป็นแฟน
ใช่
เพราะว่าอะไรเพราะอะไร
ไม่ผมก็คิดกับน้องแค่น้องสาวคนนึงครับน้องน่ารักดี
มักหนูก็บอกว่ามักหนู ชอบหนูก็บอก
เออต้องคงความรู้สึกนี้ไว้นานๆนะ
ใช่ก็
มัน feeling หัวใจพองโตอ่ะอย่าเพิ่งได้กัน
พักได้ครับ
อย่าเพิ่งได้กันเป็นแฟนนะ
โอ้คำใหญ่มากเลยอันนี้คำแรกเลยนะเนี่ย
พี่ยังไม่เคยกิน
อ่ะกินก่อนให้กินก่อนอ่ะกินก่อน
กินก่อนเลยพี่
กินก่อนหนูให้กินก่อน
หนูชิมก่อน
อุ้ยดูดิ
ชิมก่อน
ไม่กินเลย
เขินทำไมอันนี้เขินจริงเขินจริงเขินจริง
กินเลย
อยากจะให้ทุกคนเห็นว่ากูอยู่หลังกล้องทำไง
นี่
ว่าทุกคนจะต้องเป็นเหมือนเรา
โอ้เขาบอกว่าบ้านหมีแพนด้ารายงานตัวค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะมีคนขำมีคนขำ
เรียกอยู่ครับ
เอ็นดูพี่เนอาการเขินออกแล้ว
อย่าแซวบ่อยครับ
เนบอกอย่าแซวบ่อยนะครับ
ดูดิโอ้โหเป็นไงเป็นไงครั้งแรก
มันหวานยังเลย
มันหวานเพราะพี่ทำให้หรือเปล่า
ติด คอ
ไม่มันหวานเพราะผมทำให้ครับ
อีกแล้วไอ้สองยิบการ์ดรู้แล้ว กลับไปจิ้นใหม่ดีกว่าพี่ทูนมึงกับกูอะไปจิ้นกันดีกว่า
ไม่ได้สิแม่
มึงเป็นผู้ชายไหม
ทุกคนไม่ต้องอิจฉาผมนะ
เออ
เป็นไงคะครั้งแรก
อร่อยมากมึงเนาะ
อืม
อร่อย
อร่อย
เราจะติดแล้วทีเนี้ย
แต่ว่ามางานเนี้ยเขามีแค่อาหารให้เรา
อืม
น้ำก็ไม่มีให้
เออ ผมอยู่
เขามี
ไม่ feeling เป็นไงอาหารที่เราจัดเตรียมไว้ให้คุณทั้งสองคน
ผมไม่เคยกินครับผมกินแต่
ส้มตำ
บ้านๆส้มตำอะไรประมาณนั้น
ส้มตำ อย่างหนูคนอีสานเนี่ยนะหนูไม่เคยกินเลยอันนี้คือจากใจว่าไม่เคยกินอยากกินเนี่ยแซลมอนโอเคได้กินแต่พวกเนี้ย ไม่เคยกินไม่เคยกินเลยค่ะ
ผมไม่รู้เลยนะเขา
ครั้งแรก
เรียกว่าอะไร
อ้าว
อ่า
ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกอะไรนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้
เขาเรียกว่าอูนิ
เออ
อูนี่
หอยเม่นหอยเม่น
อื
เออ
อ่
ม
อันเนี้ยจะเป็นอันที่แพงสุดเวลา
า
อืม
กินโอมากาเสะคนจะให้ความสำคัญกับอันนี้
ครับผม
เวลาอันเนี้ยท็อปปิ้งอยู่บนอันไหนอ่ะมันจะแบบฟิน
โอเคผมกินอันนี้อย่างเดียวได้ไหมมันแพงสุดนะ
มันจะละมุน เออได้
อยู่
ตอนนี้พี่เนอยู่ที่ภาคใต้หรืออยู่ที่กรุงเทพเป็นส่วนใหญ่
เอ็นดูน่ารัก
ผมอยู่กรุงเทพครับแต่ใจผมอยู่กาฬสินธุ์ครับ
คะ เป็นอะไร กูรู้แล้ว
ล่าสุดข้างหลังรู้ไหมเป็นไงอุ้ย
เออ
ทำไมเราไม่มี feeling นี้เลยอ่ะได้
ตายเลย เราตีกันมาตั้งแต่แรกไง
เออ
เราตีกันมาตั้งแต่แรกไง
ทำไมไม่เราไม่เป็นคู่จิ้นแบบนี้กันมั่งอ่ะ
เออเนี่ยเบียร์เนเขาทำให้อ่ะเรากล้าทำให้เขาป่ะ ทำคืนเป็นป่ะ
หมายถึงทำโอมากาเสะ
เออ
เดี๋ยวทำอะไรก่อน ทำอะไรก่อน
เอ้า ต้องเล่นแล้ว
เอาน้ำให้น้องหน่อยน้องไม่ได้ปากดำหมดแล้วเนี่ย
ขอน้ำหน่อยครับ
ขอน้ำเลยครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับนี่ครับ
นี่ขอบคุณค่ะ
อันนี้โกโก้กินได้เลยดีมากโกโก้คลีนโกโก้ของเจ๊เองนะคะบอกเลยว่าตอนนี้บ้านแพนด้าก็ต้องรู้จัก
ครับ
บ้านสิงห์คือบ้านเดียวกันไหม
คนละบ้านครับ
จริงป่ะสำลักเลยขอโทษ
ครับคนละบ้านครับ คนละบ้านไม่คนละบ้านแต่ก็คือผูกพันกันครับ
ใช่ไหม
มิตรภาพค่ะ
เพราะว่าจำได้ว่าแฟนๆบ้านสิงห์ก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยน้องเน น้องเบียร์เนี่ยแบบว่าหน้าแบบว่าให้มาเป็นแบบ